โอเคมาพร้อมว่ะ
มึงอยู่ในเกม
อยู่ในเกมครับพี่ชาย มาดีมาวันนี้กู
ไม่หมายถึงอยู่ใน
ครับอยู่ในแมปมึงชื่อกูเดียวกับกูป่ะ
แมปหรือเปล่า มึงเป็นเปล่า
กูเห็นแล้วกูเห็นมึงกูไม่ได้เป็น ถ้ากูเป็นกูฆ่ามึงแล้วดิ เฮ้ยกูเป็นนี่กูคือกูเนี่ยกูแบบเมากัญชาเลยไม่ต้องมองไม่ต้องมองกูต่อย ถามจริง เชี่ยวันนี้กูคึกกว่าเพียวเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยมึงอย่าวิ่งมาดิเฮีย
คือน้องเหรอ
วันนี้กูคึกขนองเชี่ยดูกัญชามา20โอ้โหไม่อยู่ตรงนี้แน่เลยว่ะ
คือการ
น้องกันมากพอแล้วอุ้ยฆาตกรมาเหี้ยวิ่งดิน้องวิ่งดิครับน้องวิ่งดิครับน้องเหี้ยเฮ้ยแม่งเฮ้ยมาไหมมึงมันมาเฮ้ยเหี้ย
ดองกันบางพอแล้ว
เจอกัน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 ลังเจอกันเจอกัน เจอกัน จะตามกู จะตามกู ตามกูทำเหี้ยอะไรเฮ้ยจะตาม ไอ้เหี้ยเพียวช่วยด้วยเพียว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 
หยุดเอ้า
เพียวกูแตกเพียวเห็นกูไหม เพียว
Wait a minute
เร็วเร็วเร็ว ขอบคุณมากช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย thank you มากโอ้เพียวแม่ง MVP สัตว์ thank you มากพี่ชาย
เออ
โอ้โหขอบคุณมากพี่ชาย
กูอยู่ใกล้ทางออกอยู่นี่ไงตรงนี้ทางตรง
ตรงนี้เหรอ
ทางออกเลย เออตรงนี้เลยตูด
Oh my god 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 รอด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 ไอ้เหี้ยชิบหาย
กูใกล้ทางออก
เฮ้ย
ฉันก็ไม่รู้ว่าออกก่อน
เชี่ยวนี้คึกกว่าทำไงดีวะ อันนี้ก็คึกเกิน เชี่ยวนี้กูอย่างคึกเลยอ่ะ ทำไงดีวะเพียวช่วยด้วยเชี่ยกูสูบกัญชามาอุ้ยตกใจนี่กูสูบกัญชามา20ตัว
อยู่นี่
เฮ้
อยู่กูเลย
ยมึงวิ่งมาดิไอ้สัสเลยวิ่งมาทำไมอ่ะ
เฮ้ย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 
เชี่ยแม่งเอ้ย เฮ้ย
วิ่งดิมึงจะรอทำหาเลยวะ
รอทำเหี้ยอะไรล่ะครับไอ้เหี้ยทางตันเพียวห้องน้ำแล้วกู
ห้องน้ำได้ไหม
ห้องน้ำได้แต่ตัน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 นะ
ได้
เชี่ยเอ้ยไม่มาไม่มาไม่มาคือที่ที่ปลอดเอ้ยที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดเว้ยคือเราหลบทางตันไง
เฮ้ย เออเออใช่ใช่ใช่
ช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนไหม ช่วยเพื่อนดิเราเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยแคมป์ไอ้สัตว์มันแคมป์มันแคมป์เพียวเพียวเพียวอย่าเพียว
โอ้โห
เพียวแตกนะเพียว กูจุกไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งแคมป์ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งแคมป์ไอ้หน้าเหี้ยเอ้ยมึงแคมป์ได้มีอะไรเนี่ย เฮ้ยแตกแล้วเนี่ย
จะแคมป์ไม่
เฮ้ยแตกอะน้องๆโอ
กูตาย้
มันแตกว่ะเฮ้ยไม่ชอบแบบนี้เลย อ้าวไม่ได้เป็นทักคนนะครับ โอ้ยเชี่ยเสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลย
เจ็ดขี้
<laughs> โอ้ my god โอ้ my god ชอบชอบ
โอ้โห
ตอนนี้ไม่เคยเล่นนะกูวนมาเล่นเฉย เค ได้เวลาโช
ไอ้น็อตมันเคยเล่นนะ
ว์จุก ห่างการลำมังกรช้างหรือจากช้างหรือคาด อะไรสักอย่างจำไม่ได้ ตึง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 
ช่วยกอดฉันที
ตึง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  โอ๊ยไอ้ห่าเนยเสียงโคตรใกล้เลยพี่ชาย เสียงใกล้เกิน อุ้ยเชี่ยตรงนี้เลยเหรอ
ชิบหายละ
มันแคมป์ปะจะได้ช่วย
ไม่
ไม่แคมป์
ไม่มันไม่แคมป์มันไม่แคมป์โดนช่วยหมดละ
แสดงว่าอยู่ข้างในอะดิ
ชิบหายละ
ไม่ได้ชุบเลย อ๋อแสดงว่าเพื่อนช่วยกันครบยังเอ้ยได้อันนี้มีหนึ่งเหรอโคตรเจ๋ง
โอ้กูตายเฮีย
เฮ้ยเชี่ยเจอกูปะเนี่ยไม่เจอมันไม่เห็นกู ไม่เห็นกูไอ้เชี่ยมันติดอะไรวะโอ้โหมึงจะทำตรงนี้ไม่เพื่ออ๋อไอ้บ้าประตูไอ้พีน เพื่อน เพื่อนสู้สู้เพื่อนสู้
เพื่อน เพื่อนกูอยู่นี่เอ้า
ชิบหายแล้วตายหมดแล้วดูทรงเฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีคนมามีคนมาช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
กูก่อนกูก่อน
คนสามคนเลยมึงกูไปแล้วไอ้สัตว์กู
ไปเลย
sprint บิดเบิร์ด sprint บิดเบิร์ด ล้มปะมีคนล้มปะ สวย
กูเล่นเดดบายอยู่เหรอ
นี่เล่น Dead by Daylight อยู่นะครับท่านผู้ชม
นี่กูเล่นเดดบายเหรอวะเนี่ย
ฮะ เล่น Dead by อยู่
มันอุ่นจริงไหมฉันก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วกูออกไปละ
<laughs> ออกไปแล้ว
หลบตู้ดีรออะไร
หลบตู้ด้วยครับจังหวะหลบตู้นะไม่ต้องหลบนะเออ หลบชั้นใต้ดินนะเจอกัน
กลัว
เจอกันละ
กลัววัยรุ่นหลบตู้เว้ยวัยรุ่นหลบตู้
มึงไม่เข็ดเหรอกับอะไรอ่ะ กับเกมนั้นเหรอ หลบตู้ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เออ
ไอ้เชี่ยเจอกูโดนอ่ะ
killer หมายถึง Killer Knight นะ
เออ Killer Night Killer Night อ๋อ
กลัววัยรุ่นหลบตู้เว้ย
ไปเริ่มหลบตู้นะครับ กูหลบแล้ว
ไอ้เหี้ยโยรี่จีโดนละ
อยู่นี่จิเรามาช่วยแล้วเราคือ อินาซึมะอ้าวไอ้เชี่ยช่วยกันหมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่เป็นพระเอกอะไรแม่งเชี่ยเอ้ย
ไปแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
เฮ้ยเราอยู่กับเพื่อนดีกว่าเราจะได้ช่วยเพื่อนไม่งั้นน่าเบื่อกันไปว่ะเกมนี้ เฮ้ยมันอยากแคมป์นะ no camping bro มันไม่เห็นกูคันมาคันมาดิคันมา เชี่ยเว้ยเห็นปะเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นกูจะอ้อมไปเพื่อนรอไอ้เชี่ยมึงจะทำตรงนี้มันข้ามไม่ได้ทำไมเนี่ย เอาแล้วมึงจะทำให้มันข้ามไม่ได้ทำเพื่อกูถามจริง เฮ้ยไอ้อะไรวะมันติดเหี้ยอะไรมันติดลมไอ้ห่าเฮ้ยเพื่อนเราช่วยแล้วเพื่อนต้องทันเพื่อนเราช่วยไงไอ้อะไรเนี่ยมึงระยะมันสั้นไปบางทีอะ ระยะการช่วยมันสั้นไป
โอ้โหเตะแล้ว เตะแล้ว
มึงเห็นกูปะเนี่ยเชี่ยไม่เห็นกูเหรอจริงเหรอไอ้เหี้ยเห็นกูแล้วไอ้สัตว์เจอกันเจอกัน
เพื่อน ตายแล้ว
เจอกัน ข้ามหัวแม่ง
โอ้กูตายเฮีย
ไอ้เชี่ยยังไม่ได้ฟันกูเลยไอ้เหี้ยกูตายแล้วไอ้เชี่ยระยะการช่วยมันสั้นไปว่ะ ไอ้ห่าเอ้ยโคตรแย่เลยครับ
ด่านนี้มันกว้างไปนะ
ไม่คือมันมีตัวอะไรบักๆไม่รู้อะ มาตาสุดท้ายใช่ไหมตาสุดท้ายแล้วเราจะมาดูเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยกูมีโอกาสได้เป็นกูมีโอกาสได้เป็นกูเป็นไอ้เชี่ยเฮ้ยสองคนนี่ไงบ้าเอ้ย
ใช่ โอเคไม่ใช่กูละกัน
โอ้โห
กูเจฟเดอะคิลเลอร์
เจฟ the Killer ก็มาเหรอครับไม่เคยจะหวั่นเกรงอะไรอยู่แล้วนะยิ้มแฉ่งซะด้วย
ไมเคิลเมเยอร์ในชีวิตจริงมีไหม
ฮะในขึ้นมาเยอะมีดิมี แล้วเกิดกับคุณ
มีเหรอวะ
อะไร เฮ้ยอันนี้เฮ้ยอันนี้ใครเนี่ยไอ้นี่มัน
ไมเคิลเมเยอร์นะ
Demon Slayer หรือเปล่า ไอ้นี่มันอสูรข้างขึ้นใช่ไหม ใช่วะที่มันใส่ชุดกิมเอ้ยวะซับคนเมื่อกี้เนี่ยมาดูดิเนี่ยใช่อสูรข้างขึ้นปะ
คนไหน มันไม่ใช่อสูรมันเป็นโยริอิจิหรือเปล่า
ไม่ใช่มันคือเฮียไม่รู้เนี่ย
มันชื่อโยริอิจิไอ้สัตว์มึงไป
กูไม่ได้อ่าน
search หาดู
ไอ้สัตว์ <laughs> มันเป็นคนใช่ไหมมันไม่ได้เป็นอสูรใช่ปะ มันเป็นอสูรไม่ใช่เหรอวะ
ใช่
หรือเปล่ากูไม่รู้
อันนั้นมันหกตาหรือเปล่าไอ้หกตานั่นหรือเปล่า
เออไอ ไม่รู้อ่ะ อ๋อโอเคแสดง
มันก็ผมยาวเหมือนกันปะโยริอิจิกับโคคุอ่ะ
เออ ใช่ เชี่ยใครวะน่ะ
เอาไอ้
แตกหนึ่งมาทะเลาะ
ชิบหายแล้ว
แม่งมาทะเลาะเรื่อง Demon Slayer กัน กูเพิ่งดูจบไปเมื่อกี้ไอ้สัตว์
ซีซั่นสามอะนะ
ซีซั่น 3ยังไม่มาเลย
เอ้ยซีซั่นสองอะนะ
ซีซั่น 2เออจบไปแล้วกูจบไปแล้ว
กูลืม
ซีซั่น 2แม่งอุซุย
อุซุยตายอุซุยไม่ตายเปล่า
แล้วกับเนซึโกะมีพลังใหม่เฉยกูเชื่อ พลังฟื้นฟูนะฮะ
แล้วเซนที่สื่อกูอะเทพขึ้นปะ
ไอ้เชี่ยแม่งเซนสึแม่งโคตรตึงไอ้เหี้ยภาคเนี้ยเซนสึโคตรตึงเชี่ยแม่งอย่างเก่งอ่ะ
เออ
霹靂一閃。6連。
เก่งแบบบ้าระห่ำ
มันเทพแค่
คิดดูหลับตาสู้ก็โหดอ่ะ หลับตาสู้เหรอหมายถึงตัวไหนหมายถึงผู้ชายหรือผู้หญิง
มึงชอบตัวไหน ในในเดมอนอะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่าอะไรใครก็ได้
อะไรก็ได้ใครก็ได้
ส่วนตัว กูชอบอันนี้เว้ยดากิสุดแล้ว
ตาคีเหรอ
กูชอบเรียกว่าดากิไอสัตว์จริงๆมันเป็นดาคิถูกแล้วแหละตัวเป็นตัวเค
มันแล้วมันแล้วแต่จะเรียก
ใช่แล้ว
ในมังงะมัน
แต่สำเนียงนะ
แต่ว่าดาคีนะ
เออดาคิตัวเคไงถูกแล้วแต่กูชอบเรียกว่าดากิ จริงๆดาคำว่ากิไม่คือตัวจีเว้ยไอ้เชี่ยมากูแล้วไอสัตว์ มันเช็คตู้เว้ยเช็คตู้ไอสัตว์เดี๋ยวเจอกู ดาคิเนาะ
กูชอบอาคาสา
อาคาสาวอ๋อไอตัวอันนั้นปะ
มันโคตรเก่ง
ที่มันสู้กับที่มันฆ่าไอ
เออ
เรนโงคุอ่ะ
ที่มันฆ่าไอเคียวจูโร่อะ
ใช่เรนโงคุปะวะ ใช่ปะ
โอ้ก็ใช่ไง
อ๋อใช่
เรโงคุเคียวจูโร่อะ
เออเคจิเลอร์กูไม่ค่อยจำชื่ออะไร เชี่ยกูชอบอสูรอะ เชี่ยเรามา
แล้วปานอ่ะปานที่ชอบ
ปานเหรอปาน กูชอบ
กูชอบเพลิงอ่ะสนี
อาซานีเหรอ กูชอบวาลีมั้ง
เพลิงด้วย
ชอบวาลีสุดละ
เออวาลีมันเป็นพื้นฐาน
เออมันเป็นพื้นฐานของทุกๆเลย แล้วก็เนี่ยเว้ยอะไรวะ เฮ้ยอัศนีป่ะใช่ป่ะอัศนีที่มันเรียกอ่ะอัศนีของทันจิโร่อ่ะ
เออใช่ปานสายฟ้า
เอออันนี้ก็ เชี่ยแม่งอย่างเท่ ของเซนสึอ่ะ
เออ
เออแล้วเซนสึ
มีหกกระบวนท่านะเว้ย
เออ แต่กูเห็นมันใช้แค่กระบวนท่าเดียวอ่ะ ในซีซั่นหนึ่งในซีซั่นหนึ่งละใช้กระบวนท่าเดียว
เดี๋ยว อืม
ซีซั่นสองมันอัปเดตมาหรือยังไม่รู้
เฮ้ยแต่มันก็ดัดแปลงนะ
เออดัดแปลงใช่ใช่ เรามาคุยเรื่อง Demon Slayer กันเฉยเลยสัตว์กูเลยเชื่อ ไอ้เหี้ยเขา
ชุดฟ้ายังใส่ไม่ได้อีกแล้ว ล่าสุดอ่ะ
เออจริงเหรอ อยากใส่ชุดพระในบ้านนาแม่งอยากใส่ชุดพระโคตรเลยเดี๋ยวกูซื้อชุดพระมาใส่เองแม่งแล้ว
เออดิ โลบักอะนะ
ใช่ใช่ใช่ ประมาณ10 บาทเองมั้งถ้ารวมทั้งหมด
10 บาท
เฮ้ยแล้วฆาตกรอยู่ไหนอยากเจอว่ะเฮ้ย เอาเรือตกแล้ว ไม่มีครับผมเฮ้ยถามจริงไม่มีคนแล้ว หายไปเลย ไม่เคยหวนคืนมาเฮ้ยแล้วมันไปไหนกันหมดวะเนี่ยเฮ้ยถ้าสมมติมันมาตรงนี้ตายหมู่เลยเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> ตายหมู่อ่ะเอาด้วยดิเฮ้ยนายเล่นคนเดียวเล่นเอาด้วย แบบโอ้โหแม่งเป็นไงโอ้โหล่าท้าสัตว์อ่ะตรงเนี้ย
แล้วมันมาขึ้น
มันมาก็ตายหมู่แค่นั้นแหละมันมา
มันมา
ก็ตายหมู่ มันมาก็ตายหมู่อย่างเดียว เพียวว่า ไอ้เหี้ยภาพนี้แม่งโคตรเจ๋งอ่ะ เจ๋งจัด <laughs> เนี่ยแค่กูว่าไม่มีใครออกอ่ะ
อ่ะ
ออกดิออกดิครับ
ไปกันเถอะไปกันเถอะปะ
ออกแล้วมึงเต้นกัน 4-5 คนนะตรงนั้นแหละเรียบร้อยครับผม
ป่าบ้านนาบ้านนาไป
ไป จบคลิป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 